Essa bola vai rolar, mundo é um tapete verde. Quando a bola chega lá, coração fica na
To the wheel for half an hour,
ว่าบวก 2-1 ครับ
rede.
35 minutes
เป็นประตูสำคัญเขาไม่ชนะมาหลาย นัดแล้วครับ
these late minutes in the half.
ตอนนี้เควินเฟรนก็จัดกำแพงอยู่ครับ
They are at their most vulnerable.
นาทีนี้ 38นะครับเอาแล้วครับหลุยส์โซเลสขอเซอร์ลาดขอเจอร์ลาดแล้ว
Concentration is tested.
นะครับ
Defensive discipline is tested, as it was in
มายืนท่าเดียวโรนัลโดแต่เจอราร์ดวิ่งเข้ามาแล้วยิงเองครับแล้วก็เรียบร้อย
ยืนท่าเดียวกัน
ลิเวอร์พูลนำ1-0ครับ
โอ้ยหลอกนะครับหลอกว่าจะให้ซัวเรสยิงนะครับโอ้แล้วเจอร์ลาร์ดนี่ปั่นสามเหลี่ยมเลยครับมุมขวามือ
โอ้โห
อย่างที่บอกต้องมีการซ้อมกันแล้วเจอร์ลาร์ดที่เพิ่งโผล่มานะครับ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่มีบทบาทเกมบุกเลย
โอ้คือมัวแต่ไประวังหลุยส์โซเลสครับให้โซเลสยืนหลอกท่าเดียวกับโรนัลโดเจอราร์ดวิ่งเข้ามายิงปั่น
โอ้ย โอ้ยเกือบจะปัดออกนะครับมาโนเน่บอลนี่เสียบใต้คานมาดีนะครับ
ต้องชมยิงดีครับลูกนี้ยิง
แต่มาโนเน่นี่ก็เกือบจะปัดได้นะโดนประมาณปลายถุงมือแล้วปัดไม่ออก
เกือบ ปัดนะ คือพอเห็นแล้วพุ่งไปเนี่ยมันโดนนิดๆแล้วมันไม่ทันแล้วครับลูกมันยังแรงพอที่จะเข้าประตูไป
เอาแล้วครับลิเวอร์พูลได้ประตูที่ต้องการนะครับ 1-0
นี่ครับเกมอึดอัดอึดอัดได้ประตูสำคัญสำคัญอย่างนี้นี่โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่เยอะดูแล้วบิลเบาไม่น่ามีปัญหานะ
Game.
ครับ
Just been one goal adrift.
ลิเวอร์พูลครับขึ้นมาที่จอร์แดนเฮนเดอร์สัน
It's
ตรงบริเวณหน้ากรอบเขตโทษ
out of the question. Here's Henderson,
ครับหัวกะโหลกพอดีให้ไป
and now Sturridge.
ขวาที่สเตอร์ริดแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงฉลับ
They want to get it onto his left foot.
โอ้
เรียบร้อย
ย
2-0 อย่างง่ายดายครับ
แม่ก็ต้องบอกว่ามีดวงด้วยนะครับจังหวะยิงปั่นด้วยเท้า ซ้ายของสเตอร์ลิดนะครับมุมกรอบเขตโทษฝั่งขวาบอลมันฉลับนะครับมาโนเน่นี่ซุดไปกับพื้นแล้วนะครับลุกขึ้นมาไม่ทันนะครับ
ใช่ครับ โอ้โหจังหวะนี้ได้ง่ายๆเลยครับ
ก็ไปฉลับดอสเซน่าครับอ๋อไม่ใช่นะครับเป็น
ฉลับตัวหลังเวสต์บราวน์ครับ
ดอสเซน่าเนี่ยมาประกบนะครับแต่ว่ายิงผ่านดอสเซน่าแล้วก็ไปโดนเวสบาวเปลี่ยนทางเข้าประตูไป โอ้เปลี่ยนทางเยอะทีเดียวครับแล้วบอลมัน
โอ้โห แล้วเปลี่ยนไปเข้า
Yes, that deflection isn't going to deny him his
เสาไกล เลยครับ
ก็หมดสิทธิ์จริงๆครับลูกนี้มัน
20th Premier League goal of the season.
นี่สุดเลยครับ โอ้คือบอลมันไม่ได้มาสูงขนาดนั้นโอ้ยส่วนแกเรตเบลก็ เกือบจะ ยิงให้กับ
So early in the second.
แต่มุมครับเข้าสู่ช่วง 15 นาทีสุดท้ายแรกแล้วนะครับซันเดอร์แลนด์เองแต่มุมครั้งที่ 4 ของ ซันเดอร์แลนด์มากกว่าลิเวอร์พูลครั้งหนึ่งนะครับ
Raheem Sterling getting ready to come on, but they'll deal with the corner first, Liverpool, or try to deal with it.
ลิเวอร์พูลได้ ไป 3 ครับ อดัมจอห์นสันครับหยอดด้วยเท้าซ้ายมาเสาแรกแล้วเลยมาหมดมงเรียบร้อยคีซุงยองเนี่ยนะครับ
Got one.
มงเข้าไปตีไข่แตกให้ซันเดอร์แลนด์จนได้ครับ
นี่ครับตัวสำรองลงมาแล้วมีบทบาทเยอะจริงๆครับเปิดมาบอลตกพื้นไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลยลิเวอร์พูลก็ไม่สกัดนะครับคนที่ประกบอยู่ตอนแรกเนี่ยเป็นทางด้านฟาเนแกน
โอ้โห
แล้วก็ปล่อยนะครับฟาเนแกนไปปล่อย
คือตัวเองก็ประกบอยู่แล้วไป จังหวะสุดท้ายครับเสียตำแหน่งลูกนี้ต้องโทษเขาเลยครับ ประสบการณ์แหละครับโอ้โห
Vai rolar, mundo é um tapete verde. Quando a bola chega lá, coração fica na rede, na rede, na rede. Olá!